ช่วงนี้ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ หน้าฝนอ่าดินชื้นอากาศชื้นเห็ดก็เกิดเยอะนะคะ เห็ดตัวนี้ทานได้ค่ะ ทานได้ ขึ้นตามตอไม้ที่บีได้ทำการวางกระถางต้นไม้ค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีต้นขมิ้นค่ะ ขมิ้นขาว แล้วก็จะมีบอนดำบอนดำของพี่พี่หน่อยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวกตอไม้ตออ่ามะม่วงค่ะ ที่ได้ทำการ ตัดต้นนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายเป็นเป็นปุ๋ยต่อ ทีนี้เห็ดเกิดค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเข้าสวนดูผักกันนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย มาดูกันค่ะว่ามีอะไรเสียหายกันบ้าง ช่วงนี้ช่วงนี้บ้านมีฝนตกหนักมากเลยนะคะ ต้นกล้าผักที่เพิ่งลงก็ เน่าบ้างรากเน่าบ้าง อันนี้เป็นต้นถั่วพลูค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะย้ายลงปลูกในดินแล้วนะคะ เพราะว่าทำการเพาะลงกระถางค่ะ ถั่วพลู อันนี้เพาะไว้สองสามต้นค่ะ อันนี้ผักเป็ดสีแดงค่ะ อันนี้ไม่มีความเสียหายนะคะ เพราะว่า ต้นของเขา อยู่ในล้อห่วงรถค่ะ ขยายวงกว้างเยอะมากๆ อันนี้ต้นนี้ ปลูกง่ายขยายง่ายค่ะ เป็นไม้ประดับที่กินได้ทานได้ ผักเป็ดสีแดงนะคะ ต้นหอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งนี้รู้สึกว่าถ้าโดนฝนเยอะน้ำเยอะนี้ก็จะมีปัญหานะคะ ช่วงช่วงกลางวันน่ะบีจะเอาขึ้นไว้ให้พ้นให้พ้นฝนค่ะ แล้วเมื่อคืนเอาลงข้างล่างโดนฝนอีกฝนตกหนักอีก โดนฝนเยอะไม่ค่อยได้เลยค่ะ หอมแบ่ง ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ฝนตกเยอะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นมะเขือค่ะมะเขือเปราะ มะเขืออะไรนะลืมลืมชื่อที่พี่ยาส่งมาให้ค่ะ ช่องเกษตรพาเพลินนะคะส่งมาให้อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะที่เอาเมล็ดมามาเพาะเอาไว้ค่ะ เอาไว้เพาะเอาไว้ในกระถางค่ะอันนี้ก็เป็นเริ่มเป็นดอกแล้วแล้วก็อันนี้ที่รัก ชอบมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ต้นฟูหมักของพี่ต้อมนะคะที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ค่ะ อันเพาะเพาะเมล็ดชุดแรกนะคะเหลือจากหอยทากหนึ่งต้นค่ะได้ทำการเด็ดไปกินแล้วอร่อยมากเลยค่ะพี่ต้อม จะทำการดูแลรักษาเพื่อที่ให้เขาได้เป็นเมล็ดพันธุ์ในรุ่นต่อไปได้ ได้นะคะอันนี้จะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ วันก่อนเด็ดไปใส่ในต้มมาม่า สองสองสามอาใบ กินอร่อยค่ะ ปลูกเอาไว้ในอ่า ลังโฟมปลูกเอาไว้เอาไว้ในลังโฟมค่ะผักสวนมากของบ้านวีคือสวนมากเลยนะคะจะปลูกเอาไว้ในลังโฟมในกระถางใน ในพัสดุที่ว่าใช้งานใช้การไม่ได้แล้วแต่ว่าเรานำกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้คือเอานำมาปลูกผักค่ะ ส่วนมากจะปลูกไว้ไว้ไว้ในแบบนี้นะคะเพราะพื้นที่น้อยมากอันนี้เป็นคะน้าค่ะ คะน้าต้นนี้ที่ที่ทำการ เก็บไปทำกับข้าวครั้งก่อนนะคะแล้วเขาก็เริ่มแตกแตกแขนงให้กินได้ นั่นกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ คะน้าปลูกครั้งเดียวคุ้มมากๆแต่ถ้าเราถอนคือไป กินได้ครั้งเดียวแต่ถ้าเราเด็ดนี้คือสามารถเก็บได้หลายๆรอบเลยนะคะเพราะว่าเขาจะแตกแขนง อันนี้เป็นต้นอ่า ทำไมขี้ชื่อ <laughs> ขี้ลืม อ๋อต้นโสมค่ะต้นโสมไทยวันก่อนที่ว่าได้ไปบ้านพี่ชายค่ะได้ได้เด็ดเด็ดกิ่งเด็ดต้นลำต้นแบบนี้นะคะมาปักชำเอาไว้เขาก็เกิดแล้วนะคะเขาเกิดง่ายค่ะต้นอาโสมไทยเพราะว่าเป็นประมาณไม้อวบน้ำนะคะยิ่งช่วงนี้โดนฝนด้วย นี่ค่ะมันเหน็บมันเหน็บที่พี่ต้อมส่งมาให้เหมือนกันนะคะ ปลูกเอาไว้ใน ในเข่งเข่งเล็กๆค่ะ นี่ สว่างแล้วยังไม่กลับบ้าน ของพี่ต้อมเป็นลูกเลยนะคะมันเหน็บอันนี้ก็รอลุ้นรอลุ้นค่ะว่าจะเป็นลูกไหมจะออกลูกไหมมันเหน็บ อันนู้นก็เป็น มะเดื่อค่ะมะเดื่อฝรั่งของพี่เอนะคะช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ค่ะ อันนี้เข่ง อันนี้เตรียมจะปลูกผักค่ะ พริกไทย พริกไทยก็ปลูกเอาไว้ในเข่งเหมือนกันค่ะ มีพริกไทยค่ะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ กระเจี๊ยบแดงรุ่นที่สองของแม่น้อยค่ะ ช่องแม่น้อยทำสวนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจอ้อยพันธุ์อ้อยดำหรือว่าวิธีการดูแลวิธีการปลูก พันธุ์อ้อยดำหรือว่าอ้อยต่างๆก็เข้าไปดูทางช่องทางของแม่น้อยทำสวนได้นะคะ แม่น้อยปลูกอ้อยดำ อ้อยต่างๆได้ได้ ได้เก่งมากๆ ต้นแมงลัก ดอกเริ่มแก่แล้ว อันนี้เป็นกุ้ยช่ายของพี่เอค่ะ ช่องพี่เอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ วันก่อนก็ได้ขยายไปเอาไว้ ฝั่งนู้นค่ะหนึ่งชุด อันนี้ก็อยู่ตรงนี้หนึ่งชุดนะคะ เก็บทานได้เรื่อยๆเหมือนกันค่ะ กุ้ยช่าย จะเป็นพวกคะน้าค่ะเพิ่งย้าย อันนี้เป็นต้นกล้า ต้นกล้า ต้นกล้าขึ้นช่ายค่ะ ต้นกล้าขึ้นช่าย ต้นกล้าขึ้นช่ายนะคะ เกิดเยอะมากๆเลย โรยค่ะ เอามาเล็ดแล้วก็โรยโรยลง อันนี้เป็นผักกาดขาว อันนี้เป็นผักกาดขาวกับกวางตุ้งค่ะ วันก่อนที่บีได้ทำการ พรวนดินใส่ปุ๋ยหมักเพิ่ม เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ที่ว่าทำการพรวนดินใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มแล้วก็โรยเมล็ดค่ะ ผักกาดขาวกับกวางตุ้งค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บต้นอ่อนๆกินได้บ้างแล้วนะคะ นี่สวยงามมาก อันนี้ผักกาดขาว อันนี้ผักกาดขาว กวางตุ้งค่ะ อันนี้ก็เหลือจาก หอยทาก ได้ทำการชิมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนหอยทากเยอะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือพวง เก็บทานได้เรื่อยๆ กำลังติดดอกออกผลเยอะแยะมากมาย อันนี้คือโซนข้างบ้านนะคะ ก็มีไม่เยอะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็ต้องแบ่ง ต้องแบ่งให้น้อง น้องบิ๊กเลี้ยงปลากัดด้วย อันนี้ช่วงหน้าฝนค่ะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นบีก็จะทำการปลูกผักสวนครัวนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้ในการรับประทานในครัวเรือนใน ในเล็กๆน้อยๆก็ยังดีค่ะ ได้ทานผักปลอดสาร มีพื้นที่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะให้น้องบิ๊กทำการเลี้ยงปลากัดค่ะ ปลากัดพันธุ์สวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจปลากัดปลากัดพันธุ์สวยงามก็ติดต่อมาทางช่องทางบีได้ค่ะ ของน้องบิ๊กค่ะ